สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาชมต้นมะเดื่อนะคะทุกคน ต้นมะเดื่อของเราก็จะมีลักษณะเป็นกอพุ่มประมาณนี้นะคะ จริงๆมะเดื่อเขาก็มีหลายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ มีทั้งพันธุ์ที่เป็นต้นสูงก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดแต่งกิ่งของเราด้วยนะคะทุกคน สำหรับของเรานี่ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งอะไรมากมายเลยนะคะ ก็ปล่อยให้มันโตแบบธรรมชาติมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับต้นมะเดื่อ หรือที่เขาเรียกว่า fig plant นั้นนะ ก็จะเป็นพืชที่สามารถทนหนาวทนเอ่อความหนาวเย็นได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็เขาสามารถทนทั้งอากาศร้อน สามารถทนได้ทุกสภาพอากาศนะคะเพื่อนๆ สำหรับในหน้าหนาวเขาก็จะ ใบเขาก็จะร่วงหมดนะคะ เหมือนต้นไม้หน้าหนาวทั่วไปเลย ใบเขาก็จะร่วงหมด พอถึงฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะเริ่มผลิใบออกมา พร้อมกับมีผล ออกมาด้วยนะคะ ผลของเขาก็จะมาพร้อมกับใบในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะเพื่อนๆ สำหรับ ต้นมะเดื่อหรือว่าฟิกเนี้ย เขาก็จะสามารถออกลูกได้ตลอด สามารถออกลูกได้ตลอดจนถึงหน้าหนาวเลย นี่นะคะ นี่ผลของเขาก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับต้นมะเดื่อหรือว่าฟิกก็จะมี หลากหลายพันธุ์เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็รสชาติของเขาก็จะ หวาน หวานมากๆเลย รสชาติดี รสชาติอร่อยค่ะเพื่อนๆ สำหรับวิธีการขยายพันธุ์ต้น มะเดื่อก็ไม่ยากเลยค่ะทุกคน แค่ตัดกิ่งไปแล้วก็ ปักชำลงดินก็สามารถเกิดเป็นต้นใหม่ได้แล้ว แค่นี้เลย ต้นฟิกของเราในสวนก็มีหลายต้นเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ที่ปลูกมาหลายปีแล้ว นี่ค่ะ ผลก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ต้นฟิกหรือว่าต้นมะเดื่ออีกต้นหนึ่งนะคะทุกคน ก็ตอนนี้เขาก็กำลังออกลูกเต็มต้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่อันนี้ก็คือลูกของ มะเดื่อฝรั่งนะคะ หรือว่า fig plant นั่นเอง นี่ค่ะ เขาก็จะออกลูกมาพร้อมกับใบของเขานะทุกคน นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ใบของเขาก็จะยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ ก็กำลังทยอยโตขึ้นเรื่อยๆ ยังสามารถโตได้อีกนะคะสำหรับใบของเขา นี่ออกผลเต็มต้นเลยค่ะทุกคน กินไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคะสำหรับผลไม้ของเรานะคะ ก็มีหลากหลายพันธุ์หลากหลายอย่างมากเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง หนึ่งผลไม้ที่รสชาติดีแล้วก็อร่อยมากๆเลยสำหรับมะเดื่อก็คือถ้าเรามีเยอะเราสามารถนำเขาไปตากแห้งได้นะคะ ไปกวนน่ะ กวนเสร็จแล้วก็ตาก หรือไม่ก็ตากทั้งๆที่ตากแบบเป็นลูกก็ได้ แต่ว่าแดดจะต้องดี นอกจากนี้เขาก็ยังนิยมนำไปอบแห้งด้วยนะคะทุกคน อบแห้งเพื่อเก็บไว้ทานได้นานๆนะทุกคน อร่อยมากๆเลยมะเดื่ออบแห้งอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็กำลังออกลูกเหมือนกันเลย ก็คือเยอะมากมะเดื่อของเราก็มีหลายต้นมากๆเลยค่ะทุกคน ต้นนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่สูงใหญ่มากๆเลย ลูกก็เต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่กำลังออกลูกเต็มไปหมดเลย อ่ะ มาดูใกล้ๆ นี่ ออกลูกเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นมะเดื่อนะคะ หรือที่เขาเรียกว่ามะเดื่อฝรั่งนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็จะบอกว่าฟิก ต้นฟิกนะคะ fig plant นะคะ ภาษาโรมาเนียก็เรียก fig เหมือนกันนะคะทุกคน นี่ก็คือออกลูกเต็มต้นไปหมดเลย นี่สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดู นี่นะคะ ผลของเขา ที่จริงยังมีสองต้นอีกฝั่งนู้นด้วยนะคะ แต่วันนี้นำมาให้ชมแค่แค่นี้ก็พอแล้วเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ ต้นฟิกหรือว่าต้นมะเดื่อกำลังออกลูก เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะ ตอนที่ผลเขาเริ่มสุกแล้วเราค่อยมาอัปเดตกันอีกนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ